เปิดตัวแล้ว OPPO Find N5 มือถือจอพับที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมา พร้อมกันน้ำ IPX9 เครื่องแรกของโลก ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เปิดตัว OPPO Find N5 อย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่เป็นสมาร์ทโฟนที่ขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องจอพับที่บางที่สุดในโลกไปแล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ หน้าจอด้านในขนาด 8.12 นิ้ว ความละเอียด 2248 คูณ 2480 พิกเซล Foldable LTPO OLED ส่วนหน้าจอด้านนอกขนาด 6.62 นิ้ว ความละเอียด 1140 คูณ 2616 พิกเซล LTPO OLED ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 8 Elite GPU เป็น Adreno 830 มีแรมให้เลือก 12 GB และ 16 GB ส่วน ROM มีให้เลือก 256 GB 512 GB และ1 TB ไม่รองรับ micro SD card บนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย ColorOS 15 ให้กล้องหลัง 3 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 และเลนส์ periscope 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.7 เลนส์ periscope 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.7 และเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 ส่วนกล้องหน้าเป็นเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องด้านนอกเป็นเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ มี NFC มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และคาดว่าจะเปิดตัวที่ประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ มีทั้งหมด 3 สีคือ Cosmic Black Mystery White และ Dusk Purple โดยสีม่วงที่ว่านี้จะมีวางจำหน่ายเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้นครับ มีราคาอยู่ที่ 2,499 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ 62,900 บาท OPPO Find N5 วางจำหน่ายที่ประเทศจีนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ครับและคาดว่าจะเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ครับ